สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับช่วง Smart Move by UOBKayHian กับผมยศพลแสงนิลอีกครั้งนะครับก็เป็นประจำทุกวันจันทร์ที่เราจะมาวางแผนการลงทุนประจำสัปดาห์กันนะครับก่อนอื่นย้อนกลับไปดูสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าตลาดไทยย่อลงค่อนข้างแรงนะครับจากเดิม อยู่บริเวณ 1,430 จุดก็ลงไปแตะจุดต่ำสุดที่ 1,380 จุดแต่ก็สามารถเด้งกลับขึ้นมาได้นะครับยืนเหนือแนวรับที่ 1,400 จุดได้อย่างแข็งแกร่งปัจจัยลบที่กระทบทั้งสัปดาห์ก็คือเรื่องของการที่จีนปรับลดค่าเงินหยวนก็ส่งผลให้นักลงทุนกังวลเรื่องการส่งออกไปประเทศจีนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยคาดว่าตลาดไทยจะเริ่มทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับเนื่องจากตลาดก็ถือว่าปรับลงมาแรงแล้วในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็รัฐบาลจีนประกาศว่ายังไม่มีแผนที่จะปรับลดค่าเงินหยวนเพิ่มเติมนะครับ โดยตลาดไทยก็น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ 1,400 นะครับถึง 1,420 จุดนะครับดาวไซด์ปัจจุบันเนี่ยก็เริ่มต่ำแล้วนะครับเนื่องจากตลาดรับรู้ข่าวร้ายไปมากแล้วบริเวณ 1,400 จุดเนี่ยก็มี earnings yield gap สูงถึง 5% นะครับซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยสมัยก่อน 5 ปีย้อนหลังที่อยู่ที่ประมาณ 3.6% เท่านั้นก็บวกกับช่วงประมาณปลายเดือนนี้นะครับจะเข้าสู่ช่วงที่มีการปรับคณะรัฐมนตรีโดยเฉพาะทีมเศรษฐกิจของไทยนะครับจึงเป็น sentiment เชิงบวกนะฮะก็ <coughs> โดยรวมแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นบวกแต่ว่าก็ยังคงบวกไปได้ไม่มากนะครับ 1,430 จุดเนี่ยยังไม่ได้ผ่านไปได้ง่ายๆนะเนื่องจากนักลงทุนกังวลเรื่องการส่งออกของไทยแล้วก็การปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอยู่นะครับดังนั้นกลยุทธ์ที่เหมาะสม ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็คือยังคงเป็นการเล่นสั้นอยู่ซื้อหุ้นเลือกเป็นรายตัวนะครับบริเวณ 1,380 ถึง 1,400 จุดเนี่ยเป็นบริเวณที่น่าเก็บสะสมหุ้นมากๆนะฮะแล้วก็ขายได้ตอนใกล้ๆ 1,420 จุดเพื่อเล่นสั้นไปก่อนหรือว่าถ้าเลือกหุ้นพื้นฐานดีจริงๆก็สามารถถือยาวไปได้นะครับถึง 1,500 จุดเลยก็ได้นะครับเน้นหุ้นที่ให้ปันผลสูงหุ้นขนาดกลางถึงขนาดเล็กที่มีสตอรี่หนุนด้วยนะครับ หุ้นแนะนำวันนี้มี2ตัวนะครับก็คือตัวไทยคมและตัวนุสานะฮะไทยคมนี่ target อยู่ที่50 บาทนะฮะเพิ่งรายงานงบไตรมาสที่2ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์ไว้ประมาณ 8% คาดว่ามีปัจจัยบวกสำคัญก็คือแผนที่จะขยายธุรกิจไปยังทวีปแอฟริกานะครับและนอกจากนี้ก็จะมีการปรับขึ้นอัตราการใช้งานดาวเทียมไทยคม 7 มากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งคาดว่า ก่อนสิ้นปีนี้เนี่ยจะพบ <coughs> จะถึง utilization rate ที่ประมาณ 100% ได้นะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้ส่วน ก่อนกลางปีหน้าเนี่ยก็จะมีการ launch ไทยคม 8 นะครับทำให้กำไรสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับปีนี้กำไรจะเติบโตประมาณ 20% ส่วนปีหน้าก็น่าจะเติบโตได้มากกว่านี้ด้วยนะครับราคาหุ้นปัจจุบันก็ถือว่าค่อนข้างถูกแล้วราคาลงมาแรงในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาแนะนำเก็บสะสมตัวไทยคมนะครับ upside สูงถึง 43% นะครับ อีกตัวหนึ่งที่แนะนำต่อเนื่องมาถึงสัปดาห์นี้สัปดาห์ก่อนแนะนำไปแล้วนะครับนุสาคาดว่ากำไรยังคงเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่องในปีนี้นะครับราคาปัจจุบันก็ถึงแม้ว่าจะขยับขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังคงถูกอยู่นะครับประมาณ ต่ำกว่า 1 เท่า book value เล็กน้อยนะครับ แถม ในอนาคตนะครับก็จะมีการประกาศโครงการใหม่ๆออกมาซึ่งจะมีโครงการหลักๆก็คือการจับมือกับผู้รับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่นะครับเพื่อ ช่วยเสริมกำไรและก็รายได้ในอนาคตนะครับที่จะจับมือกันทำงานในอนาคตร่วมกันนะครับส่วน นุสาวันโครงการที่ประกาศไปแล้วก็จะสามารถรับรู้รายได้กำไรอย่างชัดเจนตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 นี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ดีของนุสาแล้วก็ ถ้าสามารถถือยาวได้ถือยาวถึงปีหน้าได้นะครับก็จะสามารถเห็นราคาหุ้นไปได้อีกไกลนะครับ ก็แนะนำไว้ฝากไว้2ตัวคือไทยคมกับนุสานะครับแล้วก็ช่วง Smart Move by UOBKayHian ต้องขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่วงวันจันทร์หน้านะครับสวัสดีครับ
ร่วมสนุกง่ายๆ แค่แสดงความคิดเห็นรูปแบบรายการ UTRADE Channel รับเลย UTrade Flash Drive เพียง 10 ท่านแรกเท่านั้น
UOBKayHian, your trusted financial partner.